เอาละสิ่งที่ลุงอยากจะเพิ่มเติมจากไทเทนแมนเขาเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่ม 5 นาที 10 นาทีนู้นนะครับ ก็สังเกตดูความทุ่มเทของเขากันแล้วกันนะ ว่าทุ่มเทขนาดไหนขนาดเสื้อผ้ามีก็ไม่ยอมใส่เพื่ออะไรรู้ไหม ครับ ก็ตามสไตล์ล่ะอย่าไปถือสากันแล้วกันเนาะ สิ่งที่จับความได้นะครับก็คือหนึ่ง ก็คือเรื่องของ อะไรกล้องวงจรปิด ทางราชการ ความจริงแล้ว มันเงินราชการ กล้องวงจรปิดพอเวลามันมีปัญหาปุ๊บกล้องเสีย ในความนึกความคิดของลุงนะต้องเอาผิดจากคนที่เขาดูแลกล้องวงจรปิดถือว่าทำหน้าที่บกพร่อง ถ้ามันเสียก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรภายใน24ชั่วโมงประมาณนั้นไม่งั้นจะมีไว้ทำเหวทำไมวะเรื่องนี้ฮะเป็นเรื่องที่จะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตากล้องวงจรปิดคือตาทิพย์นะฮะที่วิทยาศาสตร์เขาสร้างขึ้นมาให้ได้เห็นไหมครับ เวลามีปัญหาข้างทางนู่นนี่นั่นก็ เห็นไหมกล้องวงจรปิดก็หาไม่เจอ นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ต้องเอาผิด เพราะมันเป็นงานราชการ จะไว้ทำหอยทำไมวะ งั้นก็มีแต่รับชอบเนี่ยไปยอมรับผิดได้ยังไงวะมันไม่ถูกอ่ะเห็นไหม เรื่องนี้ก็ เชื่อว่าผู้ว่ากทมน่าจะรับเอาความคิดของลุง เอาไปใช้ไม่งั้นมันก็เช้าชามเย็นชามปีนั้นมันจะจบทีโอเคนะผ่านไป สิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ที่อยากจะเล่าให้ฟังในตรงนี้ก่อนที่จะไปนอนด้วยกันนะครับคือ เหตุ4ประการ ที่ ขออนุญาต พระพุทธเจ้า ไม่สามารถช่วยมนุษย์ได้ แม้ว่า พระพุทธเจ้าจะมี ฤทธานุภาพเพียงใดก็ตามที ก็ไม่สามารถ ช่วยมนุษย์ได้ในแนวทาง4ประการต่อไปนี้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนวิบากกรรมของสัตว์โลกได้ พระพุทธเจ้าไม่สามารถเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไม่ได้ อธิบายง่ายๆสัตว์โลกเมื่อเกิดมาแล้วก็จะไปตามวิบากกรรมนั่นเองครับผม เห็นไหมฮะ ก็มันเกิดมาแล้ว จะบอกว่ามีทุกข์ก็ว่ามันไป เห็นหรือยัง นี่คือเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้น นาทีนี้หลายท่านหลายคนรู้ตัวไหมว่า ขึ้นชื่อว่ามีตัวตนเป็นทุกข์ทั้งหมด ไม่ว่าเขาจะเรียกว่าไวรัสไวรอยก็เหมือนกันครับท่าน ช้างมนุษย์เช่นเดียวกันยอมรับสิครับแม้ว่าจะไม่เข้าใจมันก็ยอมรับไปเถอะครับมันไม่ได้แบกไม่ได้หามความ ไอ้ตรงนี้ลุงบอกว่าคือกฎของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองคืออนิจจังอนิจจังวัฏสังขาราเนี่ยนะครับธรรมากุศลธรรมาเข้าป่าหญ้าข้าก็ฟังบ้างเผาบ้าง ความตรงนี้แหละที่พระพุทธเจ้า ช่วยไม่ได้แม้จะมีฤทธานุภาพเพียงใดก็ตาม จบนะ งั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ขึ้นอยู่กับท่านอยู่หน้าจอนั่นนะ โอเคนะเช่น โอเคไม่ปานไป สองคือคำว่าปัญญา ปัญญาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ แต่ทำไมต้องมีศีลสมาธิปัญญาล่ะ ก็ให้ลองทำเนี่ยนะ คือสิ่งนี้ต้องรู้ตัวเอง ทำเองจะรู้เอง ในกระบวนการของเราของลุงหงอกกับคณะทำงานเฉพาะยิ่งไตเติ้ลแมนเนี่ย เขาพยายามกระตุ้นเหลือเกินให้ทุกคนทำเองเห็นไหมครับ ได้รับความรู้สึกเองคือตรงนี้แหละครับ ที่เป็นตัวหลักแกนที่สำคัญที่สุดในขณะนี้ นะเพราะฉะนั้นคำว่าปัญญานั้น มันให้กันได้ไม่ง่ายมันให้กันไม่ได้โอเคไหมครับหรือในบอกสอนเอาไม่ได้นั่นนะครับ โอเคนะโอเคนะ คำว่าปัญญาศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาหรือสำหรับลุงก็ pure wisdom ก็คือปัญญาบริสุทธิ์สำหรับลุงเนาะ มันเป็นของงานของใครมันเป็นปัจจตังนะตรงนั้นนะ แต่ต้อง set zero ให้ได้จึงจะได้ปัญญา พุทธปัญญานั่นนะครับโอเคนะพอเข้าใจตรงกันได้บ้างไหมบ้างไหมถามตัวเองด้วยนะครับ กลับมาข้อที่3ทีนี้ก็คือเรื่องราวของอะไร อีกครั้งนึงก่อนจากไปข้อที่2คือต้องทำเองรู้เองทำเองชงเองกินเองได้ยินไหมครับ ภาษาไตเต้แมนนั้นชงเองกินเองรู้เอง คือความรู้สึกนั่นคอรสอนั่นเองครับท่านนะพยายามเกาะตรงนี้ให้อยู่นะครับ ข้อที่3ไม่สามารถที่จะผ่านภาษาได้เลย จะใช้ภาษาใดๆก็ไม่สามารถผ่าน แปลว่า สิ่งที่พระเจ้าสอนไม่ได้คือไม่สามารถผ่านภาษาได้นั่นเอง แต่ภาษาเป็นเครื่องมือทีนี้ เครื่องมือในการสื่อสารกันและกัน ภาษาไทยเนี่ยลุงบอกว่าคือภาษาของพระอรหันต์ ที่ได้รังสรรค์เป็นของกลางให้ลูกไทยหลานไทย ญาติโกโหติกนาไทยได้สื่อกลาง พระอรหันต์ก็คือพระเจ้ารามคำแหงมหาราชนั่นนะครับ ภาษาได้เป็นสิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์มากนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสำคัญที่สุดของมนุษยชาติของโลกใบนี้นะครับภาษาเนี่ยครับ ไม่ใช่อินเทอร์เน็ต หรือไม่อินเทอร์เน็ตเขาก็ใช้ภาษาอินเทอร์เน็ตของเขานึกออกไหมครับ เห็นไหม โอเคนะภาษาเป็นของกลางสื่อกลาง เพราะฉะนั้นในการ ให้ภาวะของธรรมะระดับพระธรรมเนี่ย มันไม่สามารถผ่านภาษาได้แต่ภาษาก็ใช้เป็นเครื่องมือโอเคไหมเข้าใจไหมครับ ภาษาใช้เป็นเครื่องมือ ถ้าภาษาเนี่ย เอาไว้สื่อความหมายเกิดความเข้าใจให้มันตรงกันข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองภาษาถ้าไม่เข้าใจปุ๊บเป็นกำแพงกั้นกันทันที ข้อที่สามภาษาถ้าไม่เข้าใจปุ๊บเป็นต้นทางของการทะเลาะกันและกันทันที จบไหมครับสามคำนี่คือภาษา ขอให้วางไว้ในตำแหน่งนี้ก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นการที่จะสอน1ใน4ประการให้กับมนุษยชาติได้รับรู้มันไม่สามารถผ่านภาษาได้นะครับ ต้องผ่านความรู้สึกเท่านั้น เห็นไหมครับ เท่านั้นนะครับ ไม่มีข้อแม้ อย่ามีข้อแม้เลยพี่ มีข้อแม้มันไม่จบ อย่าให้เหมือนวิทยาศาสตร์มีข้อแม้เยอะแยะเลย โอเคไหม ทางฝั่งเราจะไม่มีข้อแม้นะครับ ต้องผ่านความรู้สึกเท่านั้นจึงจะเข้าใจถึงความจริงแท้ๆ เรียกว่าปรมัตถสัจธรรมนั่นเอง ในภาษาพุทธะนะไม่ใช่รู้ไม่เกี่ยวนะ แต่สำหรับลุงก็คือค่าคงที่นั่นเองครับท่าน ค่าคงที่สำหรับลุงนะ และหรือพลังงานบริสุทธิ์หรือว่า pure energy for health for อะไร for human care pure energy for human care เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้จักคำว่า human หรือมนุษย์เนี่ยก็มารับเต็มๆเลยครับเป็นไรไปละ <laughs> โอเคนะ แล้วก็ข้อที่ 4 นี่ก็สำคัญมากที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ คือให้ไม่ได้นะฮะแม้ว่าจะมีฤทธานุภาพขนาดนี้เพียงใดก็ตามทีแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีเงาตามภาษาลุงที่ว่าไว้นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของที่บอกว่าบาปบุญคุณโทษที่เขาว่า เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมากทำดีหนีชั่วเป็นหลักทำดีให้สุดขั้วหนีชั่วให้สุดขีด รู้จักคำว่าดีชั่วนะมนุษย์ มนุษย์ไม่รู้จักดีชั่วในจบข่าวเลยนะพี่เอ๋ยดีเป็นยังไง คิดดีพูดดีทำดีพูดกันมากี่พันปีแล้ว ถึงไหนล่ะครับ ลุงสอนบอก คิดชั่ว คิดมันไปให้หมดคิดชั่ว แต่มีข้อแม้อย่าพูดตามคิดนะซวยนะให้รู้ไว้ คิดชั่วไปเลย สุดชั่วปุ๊บมันเจอดีเองครับเพราะมันเหรียญสองด้านนะมันคิดไม่สุดต่างหาก <laughs> ยังรู้เลยคิดสุดชั่วมาไม่รู้เท่ากับเท่าไรแล้วเพราะนั้นก็พลิกอีกด้านนึงมันก็เป็นของดีไปโอเคไหมครับ ที่เขาบอกว่าบุญวาสนาเนี่ยก็สุดแท้แต่ที่เขาว่ากันนะครับ แล้วก็จะเจอของดีในตัวเองสุดท้ายก็จะมาเจอของดีในตัวเองแท้ๆเองนะครับ นั่นก็คือหลักการ4ประการที่พระพุทธเจ้าให้ไม่ได้ ชี้แนะชี้นำนะได้นะแต่ต้องทำเองนะจ๊ะทุกอย่างต้องทำเองนะครับก็คือปฏิบัติบูชานั่นแหละพี่ <laughs> โอเคไหมจะผ่านสมาธิก็ตามใจ แต่นาทีนี้มันเป็นเรื่องเราสมาธิ สูงสุดจนสุดสมาธิในภาษาลุงนั่นเนี่ย โอเคนะ